วันนี้เราก็จะมาทำไข่พะโล้กันนะครับเนี่ยปอกไข่ไว้นะครับ ไข่ต้ม5 ฟอง ทำ เรามาดูวิธีการทำกัน นี่ก็ หมูกับน้ำตาลนะครับ เคี่ยวไว้ มันหวานหวาน ทำไข่พะโล้ครับ ใส่รสดีครับเนี่ย
งามแต่ว่าถือว่าเต็มสุดเลย
นี่
แม่บอกไหม
ไปแม่เห็นไหม เจ้าละดิ
แล้วเสียแบบเป็น
นี่เลยผงชูรส ใส่ผงชูรสหรือเกลือ
เขาบอกให้เขาเองเดี๋ยวตัว
ใส่ผงชูรสรสดี น้ำปลาเล็กน้อย นะ เทมาแต่แซ่บมาแต่
บ่ได้เคี่ยวน้ำตาลมาซื้อคนใดดอก
ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสีดำเดี๋ยวซีอิ๊วดำสีขาว <laughs> ต้มไข่พะโล้ เติมน้ำอีกเล็กน้อยแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
มันต้องคน
ก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปอันเป็นไม้เดียวไม่เลย
ใส่เป็น
อ๋อเป็นผง อันนี้ใส่เป็นผงเลยง่ายดีครับ
เต็มไปตัวว่า
ลองกินสักหน่อยก็
อันนี้ไม่ยัง
ลองว่า
ไม่ยัง แต่ สุดลับเลย
เป็นให้สุกอยู่บนเสาใส่อีย่อง
ให้มันเกิดอะไรเนี่ย ของ
โอวัลติน
เข้มข้นเลย
คือแต่ ลอตเตอรี่ไว้เยอะสิ
สูตรลับครับใส่โอวัลตินเล็กน้อยครับ
ยังบ่ทันได้ก็นอนก็เลย
ใส่ ผงโอวัลตินลงไป รอให้หม้อเดือด อันนี้ก็รอไข่แบบให้มันเป็นสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็เราก็ชิมดูแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ รสของไอ้ พะโล้นะครับ รอสักพักนะครับหม้อเดือดๆก็คงใช้งานได้นะครับ นี่ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หม้อก็กำลังเดือดแล้วนะครับเราก็ คนขยับไข่นิดนึงนะครับขยับไข่ไก่ พลิกด้านนะครับให้เครื่องมันเข้า ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไข่พะโล้ของเราเป็นไงบ้างครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับไข่พะโล้ แบบบ้านๆนะครับนี่ สีก็อย่างนี้ครับ กำลังพอดีเลยนะครับ ผมชิมรสชาติหน่อย รสชาติโอเคครับ อยากให้เข้มกว่านี้เราก็ใส่ซีอิ๊วดำเยอะกว่านี้นะครับ นี่กำลังพอดี บางคน ไม่ชอบอันที่เป็นไม้นะครับ ก็ใช้เป็นผงเหมือนของผมก็ได้ครับผงเหมือนซองรสดีอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าใส่อันที่เป็นไม้นั่นมันก็จะเข้มข้นกว่านี้อีกนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับไข่พะโล้ของเรา ทำเองกินเองอร่อยเองนะครับ